อ่ะก็สบายดีพ่อพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย พามาดู กะผมหาหากะเลี้ยงไม้แล้วพี่น้อง นี่ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือ สูตรปั้นเตาอบเตาถ่านของผมนี่ ผมสิบ่ขุดเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะไม่ขุดนะผมจะ เลี้ยงไม้ไว้ทั้งเทิงแบบนี้เลยอืมผมจะขุดเฉพาะไอ้ หูควันเห็นบ่หูควันออก ผมขุดไว้ท่า หูนี่อีก หูควันออก แล้วก็ฝั่งนี้อีก นี่หูควันออก ส่วนอันนี้หูไฟพี่น้อง รูไฟนี่เห็นบ่ผมขุดถ่าแล้ว นี่ กะ ยังบ่ทันได้ปั้นพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ปั้น กะนี่แหละ ไอ อาชีพเสริมพี่น้อง อืมอาชีพเสริม กะเผาถ่านนี่แหละ เผาถ่าน อืม <coughs> ก็คือว่าละมัน เฮ็ดข้าวก็บ่เป็นราคาเนาะ <laughs> เออยามแล้งมาก็จักสิเฮ็ดอิหยัง ชาวนาเฮาก็ มีแต่อันนี้ล่ะตั่ว อืมแล้วก็ กรีดยางแหน่จักหน่อยพี่น้อง ยางผมก็บ่หลายดอกสามร้อยกว่าต้นนี่แหละ เออมันมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ ก็เพิ่งจะเปิดหน้า <laughs> เออก็เลยถือโอกาสถ่ายเตา บ่แม่นเตาเนาะเออเลี้ยงไม้บ่เพราะว่าบ่ทันได้เป็นเตา <laughs> หาก็เลี้ยงไม้ไว้พี่น้อง อืม ก็ผมกะเบิ่งนี่เตานี่ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักแปดกระสอบป่านพี่น้องเอ้ย แปดกระสอบป่าน แปดกระสอบป่านก็ถ้าตีเป็นกระสอบปุ๋ยก็เป็น สิบหกกระสอบปุ๋ยพี่น้อง คิดว่านะ เออแต่ทำจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะได้น้อยหรือว่าจะได้มากกว่านี้ เออแต่อันนี้นี่กะคาดเดาด้วยสายตา เออก็นี่แหละอาชีพเสริมพี่น้องเอ้ย เออถ้าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้พี่น้อง อืมก็ดีกว่านั่งๆนอนๆก็บ่มีรายได้เนาะ เออก็อันนี้ก็อย่างน้อยก็ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนด้วย เออแต่ถ้ามีใครมาซื้อก็ขายนิดๆหน่อยๆพี่น้อง เออเราเราไม่ได้ทำเป็นแบบอาชีพหลัก อืมก็อันนี้เราทำเป็นอาชีพเสริมนิดๆหน่อยๆ อืมแต่ก็เน้นเน้นไปใช้ในครัวเรือนนั่นแหละถ้าส่วนมาก อืมเพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาเนาะเพราะว่า ก็มันก็มีเราก็มีเวลาแค่ มกรากุมภามีนาเมษาสี่เดือนบ่เออประมาณสี่เดือนนี่ อืมหลังจากนั้นก็ ฝนก็เริ่มมาแล้ว ก็ลงไฮ่ลงนาต่ออีก อือ ก็ยามแล้งก็เฮ็ดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาชีพเสริมชาวนาเฮา อืม เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไป อือ ก็ยังดีตัวปีนี้ไอ้รัฐบาลเพิ่นซอยเนาะชาวนาเฮาเนาะ อืม ถ้ารัฐบาลเขาไม่ช่วยนี่ ก็ท่าเบิ่งพี่น้องท่าเบิ่งปีหน้า <laughs> ปีหน้าถ้ารัฐบาลเขาไม่ช่วยก็ รอดูว่ามันจะเป็นยังไง ชาวนาเฮาสิเป็นจั่งใดสิอยู่ได้บ่ อือ หรือแนวใด เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง อืม แต่ก็ไม่แน่นะ ผมว่ารัฐบาลก็อาจจะโดนแรงกดดัน อาจจะให้อีกก็ได้ แต่ก็ไม่แน่เนาะเออมองโลกในแง่ดีเออมองอย่างมีความหวัง แม่นบ่ล่ะ อืม อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาถ่ายเตาอบให้เบิ่งเออสูตรผมนี่จะไม่ขุดไม่ขุดลง เพราะว่าแม่นบ่แม่นหยังดอก เพราะว่ายามจกนี่มันเจ็บแอวพี่น้อง ยามจกนี่มันเจ็บแอวจกถ่านน่ะนะ แต่ถ้าแบบนี้นี่ มันเฮาบ่ได้ก้มหลายปานใดพี่น้อง แต่อาจจะเสียเวลาปั้นสักหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเหนื่อยแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราก็ไม่เหนื่อยแล้ว ครั้งต่อไปเราก็ยัดเตาอย่างเดียว อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่แหละ